สวัสดีครับ พบกับช่องรถลักษณ์รถสวยกันอีกครั้งนะครับ นานๆเจอกันทีได้เจอของดีคันนี้ครับ คนที่เล่นตัวนี้อยู่จะรู้กันนะครับ เขาคือ TOYOTA SportRider นะครับ คนดูก็อาจจะถ้าไม่รู้จริงๆนะครับนะ มันก็จะเป็นประมาณว่าก็ Sport Rider ปีประมาณ 2003 2004 นะครับ แต่คันนี้ถ้าคนเล่นเขาจะรู้ว่ามันคือตัว Limited นะครับ Edition เลยนะครับตัวนี้ ซึ่งผลิตมาน้อยนะครับ เป็นตัว Sport Rider D4D เครื่อง 3,000 ดีเซล Common Rail 4 Wheel Drive นะครับ เกียร์ออโตเมติก สีดำนะครับ รหัส ดูนะครับ ดูรอบๆ รถคันนี้นะครับ สวยงามมาก สวยจริงๆ ท้าพิสูจน์เลยนะครับคันนี้นะครับ สีไม่เคยทำนะครับ รถสีเดิมนะครับ จะทำก็แต่ส่วนที่เป็นกันชนนะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับ พลาสติกโป่งพวกนี้ทำครับ บอกเลยว่าทำ แต่สีในส่วนของนี่นะครับ ส่วนของตัวถังพวกนี้ไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆไม่ได้ติดใหม่นะครับ เดิมๆครับ รถสวยมือเดียวนะครับ ไมล์ 190,000 โล ถามว่าสูงไหม ก็ไม่สูงนะครับ รถก็มีการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน แต่รถคันนี้ไม่เคยทำสีเลย ยกเว้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นก็คือ ส่วนที่เป็นโป่งพลาสติกนะครับ กันชนพลาสติกนี้ทำครับ เพื่อความสวยงามนะครับ รถคันนี้พิเศษยังไง พิเศษตรงที่เป็นสีดำนะครับ สีดำ limited นะครับ หายากครับ เป็นสีดำตัว limited ก็หายากอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีทั้งตัว4ประตู cab นะครับ ตัวเตี้ยก็มี ตัว cab ตัวเตี้ยก็มีนะครับ แล้วก็4ประตูเป็น 4 wheel ก็มีสีดำก็หายากเช่นกัน แต่คันนี้ยากกว่าครับ ยากกว่าตรงไหนครับ ตรงที่รถมือเดียวไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ รถมือเดียวเลย มือเดียวจริงๆมาดูที่เล่มได้นะครับ เล่มพร้อมนะครับ ให้ท่านดูเลยนะครับ แต่ก็บอกนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า อ้าว ที่ทำแล้วนี่ ทำสีนี่ ไม่ใช่ครับ คือทำเพื่อความสวยงาม เพราะมันเป็นส่วนที่เป็นพลาสติก มันร่อนได้ครับ ผมทำเพื่อความสวยงาม แต่ทุกชิ้นที่เป็นสีดำนี่นะครับ เดิมๆดูครับ สีเงาเดิมๆของมันนี่ ดูไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีละส่วนเลยนะครับว่า น็อตไม่ขยับ ไม่เคยแกะ นะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีมากๆภายในสวยเดิมๆของมันนะครับ เป็นเบาะหนังครับ นะครับ พวกนี้จะเป็นเบาะหนัง แท้ในส่วนด้านหน้านะครับด้านข้างเป็นหนังเทียมนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกคันครับแล้วก็มีเบาะแถว3ซึ่งพับได้ครับ กระจกไฟฟ้า4บานใช้ได้ครบนะครับเกียร์ 4 wheel เกียร์ออโต้ใช้ได้ครบทุกเกียร์ นิ่มนวล ขับดีพวงมาลัยสวย ลายไม้สวยฉ่ำนะครับ คันนี้นะครับกุญแจ Security ครบนะครับ2ชุดนะครับ รถสวยนะครับเดี๋ยวดูที่หลังคากันหน่อย โอ้โหเดิมๆนะครับ มาดูได้ครับท้าพิสูจน์เลยครับตัวถังนะครับ นี่ครับน็อตไอจุดแรกของแก้ม นะครับไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีรอยนะครับ ซีลประตูเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ บอกได้เลยเดิมหมดครับทุกอย่างเดิม เดิมหมดครับ เดิมทุกจุดนะครับ มาดูเลยครับพาช่างมาดูเลย ผมก็ ไม่ค่อยจะเจอนะครับไม่เจอเลยดีกว่านะครับเนี่ยครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยหยาบไม่กระทั่งน็อตประตูทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับสีเดิมๆ ดูนะครับ เดิมหมดครับ สีเดิมๆครับ เดิมหมดครับ ยางดี4เส้นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ Sport Rider นะครับ ตัวนี้ ถ้าคนเล่นจะรู้นะครับเป็นทุกคันครับคือว่า มันจะเป็นเรซินครับมันจะเยิ้มตามความร้อนนะครับแต่ก็เดิมๆครับ ผมยังไม่ได้แกะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนได้ครับ ไม่ยากครับ แต่ผมให้ดูเดิมๆกันนะครับ ความเดิมของ TOYOTA SportRider คันนี้ว่าเดิมๆเนี่ย ที่มาจากเจ้าของมือเดียวมันมาสภาพอย่างนี้เลยผมมาล้างขัดสีฉวีวรรณเท่านั้นเองนะครับ ภายในสวยครับ เบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้ครับ นะครับแล้วก็เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ เบาะตัวหลังนี่เบาะแถว3ก็พับได้นะครับ พับได้หมดนะครับ เลื่อนตำแหน่งได้หมดครับ ทุกอย่างนะครับ ดูครับ นี่ครับ Security นะครับกุญแจตัวนี้ครบ2ชุดนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม้สวยไม้ใส ภายในสวย นะครับ เนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังครับ เบาะหนังครับ ตรงนี้ทำมานะครับบอกก่อนนะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วด้านคนขับนี่ก็จะหนักหน่อยก็คือก็ต้องส่วนปีกนี่นะครับ ผมทำแล้วก็ใส่หนังแท้นะครับ สวยแน่นอนครับ ดูกัน แกะยากหน่อยแกะด้านหน้าแล้วกันอ่ะด้านหน้าแกะง่าย เดิมทุกจุดนะครับ นี่ครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ดีกว่านะเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล common rail นะครับ อันนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แยกกันสูงต่ำนะครับ โอ้รถสวยจริงๆ หาอยู่นะครับหาสะสมหาชื่นชม บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ ขอค้ำก่อนนะครับ โทษทีนะครับ นี่ครับ เราคุยกันสดๆเราคุยกันจ่าๆนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับน็อตไม่แกะนะครับ มีพ่นกันสนิมมาแต่แรกเลยนะครับน็อตไม่มีแกะแน่นอนครับดูครับ ดูกันชัดๆไม่มีแกะนะครับอันนี้เป็นพ่นกันสนิมนะครับ อะไรนะครับดูนะครับเพจนะครับ รถปี 2003 นะครับปี 03 นะครับ ดูนะครับดูที่นะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ นี่ หน้าสีจะเป็น209นะครับตัวสีดำลิมิเต็ดนะครับ มกทุกอย่างเดิมหมดนะครับแผงจิ้งหรีด เดิมหมดทุกอย่างนะครับดูครับ ดูครับนะครับเครื่อง 3,000 นะครับ ครับเลขคานอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์ไม่เคยกั้นไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ สวยใสมากครับบอกเลยครับ สวยใสมากเลยครับ ดูครับ ป้ายคำเตือนอยู่ครบ เครื่องสวยมากครับ ฝาสวยครับ ฝาเดิมๆเลยนะครับ รอยถลอก แทบจะไม่มีเลยนะครับ อย่างอยู่ครบนะครับ ตำแหน่งกล่องก็อยู่นี่นะครับ เดิมๆครับ ครับสวยใสจริงๆใสจริงๆครับ นะครับผ้านะครับแผงกันความร้อนใต้ฝาโปรงยังสวยอยู่นะครับ ไม่รู้เห็นชัดเปล่า ชัดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ไม่มีใครถือกล้องให้ลำบากนิดนึง นะครับ ไฟสวยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆนะครับรถคันนี้นะครับสำหรับ TOYOTA SportRider นะครับปี 2003 นะครับ สีดำ Limited นะครับ หายากมีน้อย โดยเฉพาะคันนี้ หายากตรงที่ว่ารถสวยจัด รถสวยจัดนะครับคันนี้นะครับ ท่อแต่งกับโตต้านะครับ มีบันไดลิงหลังนะครับ ดูนะครับโอ้สวยงามมาก จะแคมปิ้งจะสะสมนั่งดูเล่นโคตรมีความสุขเลยพี่บอกเลยครับ ดูด้านหลังกัน ปึ๊บ ด้านหลังนะครับนี่ครับยางอะไหล่อันนี้นะครับ ยางยังเป็นปี 2003 อยู่เลยบอกเลยนะครับ ไม่เคยใช้ครับแล้วก็น็อตนี่ก็ไม่เคยแกะไม่เคยขยับทุกชิ้นนะครับดูนะครับไม่รู้เห็นชัดเปล่านะครับ ชัดแล้วครับโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดิมๆครับ เดิมๆครับ เดิมๆครับนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยจริงๆครับ ต่อตัวนี้นะครับ พับได้นะครับ บางคันเห็นว่าเอ้ยมันพับไม่ได้ต้องแกะน็อตคันนี้พับได้ครับนะครับดูนะครับ เปิดตรงนี้ออกมานะครับ เปิดจุดนี้ออกมา เปิดผ้านี้มา ติดตุ๊กแก ปลดนะครับ แป๊บนึงนะผมต้องขอวางกล้องหน่อยแป๊บนึงนะครับ ต้องปัดตรงนี้ไปหน่อยนะครับ แล้วก็พับตัวนี้ด้วยลืมพับตรงนี้พับปุ๊บ เห็นไหมครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวางและสวยงามมากนะครับ มีนี่ เรียบร้อยโหพรมสวยเลยครับ พรมสวยมากนะครับมีแอร์หลังครับ ปรับได้ low medium high นะครับ ผ้าหลังคาสวยงามบอกเลยครับ มาดูมาชม ไม่ผิดหวัง ถ้าคิดจะซื้อ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับบอกเลยครับ สำหรับ TOYOTA SportRider ตัว Limited สีดำคันนี้นะครับ บอกคำเดียวว่าไม่ผิดหวังครับนะครับ นะครับนี่ สวยงามครับ จุดนี้นะครับเวลาจะพับนะครับบางคนอุ๊ย ดึงสักฉีกเลย นี่ครับผลักไปตรงนี้นะครับ ผลักไปตรงนี้ แล้วก็ งัดเข้ามานะครับ ไปด้านหน้าแล้วก็ปิด นะครับมีกระจก มองแล้วตรงช่วงเส้นยางอะไหล่นะครับ รถสวยนะครับบอกเลย นะครับบอกกันอีกครั้งนะครับสำหรับ TOYOTA SportRider นะครับตัว Limited ดำ Limited นี้นะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลครับมันเร็ว 4 wheel drive เกียร์ automatic นะครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบนะครับ กระจกไฟฟ้า center lock แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ยางดีแม็กสวยเดิมๆทุกอย่างเป็น original นะครับ rare item เลยนะครับตัวนี้ หายากครับ หาใช้หาสะสมหาดูเล่นหาแคมปิ้งหาลุย คันนี้พร้อมทุกอย่าง ครับ ใช้ทุกอย่างนะครับ สตาร์ท เครื่องนิ่มมากครับ แอร์เย็นครับนี่คือตำแหน่ง เปิดแอร์หลังนะครับ ชัดเห็นเปล่า ดูนะครับเรียวคูนี่ครับปิดก็ได้เปิดก็ได้นะครับเกียร์ automatic นะครับก็จะมีโหมด ECT Power กับ Normal ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง Normal นะครับถ้าเป็น Power เรากดไปปุ๊บ มาเขียนเลยครับ นี่ครับ ECT Power นะครับ รถสวย มือเดียว วิ่ง 190,000 โลนะครับ 192,000 โลอ่ะ นะครับ มีระบบเกียร์ ECT Power Mode ใช้ได้ครบ เก๊ะสวยนะครับ 4 wheel นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ดูนะครับ ทีละบานนะครับ โอ้รถสวย มายามขึ้นค่ำคืนสวยครับเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าแดงนะครับสวยครับเดิมๆของเขานะครับ นี่นะครับ สำหรับ โหมดเกียร์ 4 wheel นะครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ เราจะเข้า 4 wheel ดูนะครับ ตามนี้เลยครับ guideline นี่นะครับ H2 นี่ก็คือขับ2นะครับ เราจะเข้าขับ4ขับ4นี่ความเร็วระหว่างขับขี่ เข้าได้ครับแต่เพื่อความปลอดภัยอย่าให้เกินความเร็วที่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงแม้ในคู่มือนะครับเขาจะเขียนอยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราเพื่อความปลอดภัยนะครับตำแหน่ง H4 ก็ 4 wheel ก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ได้ แล้วก็ไปนะครับ ส่วนตำแหน่ง 4 Low หรือ L4 นะครับ ต้องอยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ ผลักเข้ามาตาม guideline เลยครับเมื่อกี้เราอยู่ H4 ผลักเข้ามา งัดขึ้น นะครับ เมื่อเข้าเกียร์ D แล้ว มันจะมีแรงดึงกว่า H4 เมื่อสักครู่นะครับ มันเหมือนจะกระชากขึ้นมานะครับ เราจะมีความหน่วงเกิดขึ้นนะครับ เลี้ยวก็จะขัดขัด เมื่อเลี้ยวสุดนะครับหมายถึงเลี้ยวสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับกันดูนะครับ นี่ผมอยู่ที่ตำแหน่ง 4 Low นะครับ ดึงดีมากครับ เครื่อง 3,000 ไม่ต้องห่วงครับ torque ดีอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับ 4 wheel ใช้ได้ครบนะครับ ขับดีนะช่วงล่าง ไม่มีเสียงไม่กุกกักนะครับ ไม่มีไก่ใต้ท้องนะครับ ขับดีนะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรานะครับ ใช้ 4 Low เรียบร้อยแล้ว จอดอยู่ที่ราบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ N นะครับ นะครับ แล้วผลักเข้ามา ย้อน line guideline เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น H4 ก่อน ดันขึ้นไป ตาเนี่ยเพื่อจะขับ2ปุ๊บ นะครับ มันยังไม่ดับใช่ไหมครับ เข้า D ปุ๊บแล้วก็ขับออกไป ดับนะครับ นี่คือขับ2นะครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องรถลักรถสวยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ผม จะหารถสวยๆรถบ้านมือเดียวเนี่ย หรือไม่ก็เป็นรถที่สวยรถเดิมนะครับ หรือแต่งสวยแต่งเข้าหูเข้าตากันนะ มาให้ดูกันมาชมกัน มาเป็นเจ้าของกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ผมว่านะครับ ถ้าพลาดแล้ว พลาดเลยนะครับ พลาดในที่นี้ คือ พลาด การเป็นเจ้าของของรถคันนี้นะครับ เพราะโดยตัวรถ Sport Rider ตัว Limited สีดำเนี่ยนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันในวงการเสือดำเสือดำนะครับ มันหายากอยู่แล้ว แต่ลึกเข้าไปอีกคือรถที่สวยๆ ตัวถังเดิมๆนะครับ ย้ำนะครับ รถสีตัวถังเดิมๆนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกโป่งมีทำครับ เพื่อความสวยงามครับ สำหรับผมนะครับ รถลักษณ์รถสวยนะครับ ผมชอบมากนะครับ สำหรับตระกูลโตโยต้าไทเกอร์ไฮลักซ์ไทเกอร์เนี่ยครับ มันเป็นรถที่ขับดีและเครื่องเนี่ย ตัว 1 KD เนี่ย ก็มายัน สุดท้ายที่ก่อนที่จะเป็นรีโวเท่านั้นนะครับ Fortuner ก็ยังเป็นเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนนะครับ แน่นอนครับบำรุงรักษาเขาดีๆนะครับ อยู่ยาวๆเหมือนเจ้าของเก่านะครับ เขารักษาดีมาก ผมเห็นเนี่ยนะครับ ผมยังอึ้งเลยในสภาพนะครับ สภาพตัวถังเครื่องยนต์ โอ้สวยจริงๆนะครับ บอกเลยครับ รถขับดีต่อเกียร์ดีมากครับคันนี้นะครับ แอร์เย็น ท้าแดดเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าเราจอดลักษณะนี้เราก็จะมาดูอีกฝั่งได้เลยเพราะว่ารถคันนี้สวยทั้งคันนะครับ สวยทั้งคันนะครับ นะครับสำหรับ TOYOTA SportRider นะครับ ปี 2003 นะครับ เครื่อง 3,000 สีดำ Limited หรือที่เรียกว่า เสือดำนะครับ ซึ่งเป็นรถที่หายาก แต่ส่วนที่หายากกว่านั้นก็คือรถสภาพเดิมๆ ไม่เคยทำสีน็อตไม่เคยขยับนะครับ รถมือเดียวนะครับ เนี่ยคือความหายากของเสือดำคันนี้ ความหายากของเสือดำคันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นตัว Limited แล้วอย่างที่บอกว่าความสวยนะครับ สวยจริงนะครับ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็สวยเหมือนด้านขวาเนี่ยแหละครับ สวยจริง ๆนะครับ เอานะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับ นำเสนอ รถ rare item ไปเลยนะครับ TOYOTA SportRider นะครับ ปี 2003 นะครับ เครื่อง 3,000 D4D Common Rail 4 Wheel Auto นะครับหรือเขาเรียกกันเสือดำ Auto 4นะครับ เสือดำ Auto 4เป็นตัว Sport Rider นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ไปเที่ยวก็ได้แคมปิ้งก็ดี จอดอยู่บ้านมองยังมีความสุขเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รถสวยครับ บอกเลยครับ สวยคำเดียวนะครับ คันนี้สวยจริง ๆนะครับ มา อยากเป็นเจ้าของบอกเลยครับ ใกล้ไกลไม่ผิดหวังครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ TOYOTA SportRider เสือดำ Limited คันนี้นะครับ เครื่อง 3,000 Common Rail Diesel Auto 4 Wheel คันนี้นะครับ หายากแบบนี้นะครับ ผมขายในราคา 329,000 บาท 329,000 บาท สนใจโทรพร้อมที่จะเป็นเจ้าของ 081 987 8765 081 987 8765 รีบโทรกันเลยนะครับสำหรับเสือดำคันนี้นะครับ TOYOTA SportRider เครื่อง 3,000 D4D Common Rail Auto 4 Wheel นะครับ ขับสบาย เที่ยวสบาย ไร้ปัญหานะครับ อึดทนนะครับ เครื่องดีเซล ซ่อมง่ายนะครับ ยิ่งมองก็ยิ่งสวยนะครับคันนี้นะครับ โอ้โห มันหายากแล้วครับ บอกเลยครับ มีตังก็หาซื้อไม่ได้นะครับ สภาพอย่างนี้ limited อย่างนี้ สีดำแบบนี้นะครับ ตอนนี้โอกาสมาแล้วนะครับ ถ้าอยากเป็นผู้ครอบครองนะครับ TOYOTA SportRider 3,000 D4D Common Rail 4 Wheel Auto นะครับ สีดำหรือเขาเรียกกันเสือดำนะครับ รถสวยจริงๆนะครับ สวยน็อตไม่เคยแกะ สวยแบบ original เดิมๆ สวยแบบเดิมๆ ล้อเดิมๆ ยางขนาดเดิม เดิมแม้กระทั่งยางอะไหล่ตรงนี้ยังเป็นปี 2003 นะครับ มาดูมาแกะดูได้ครับ สวยพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Tiger D4D ตัว Sport Rider ตัวนี้นะครับ เสือดำ Sport Rider 3,000 Common Rail คันนี้นะครับ ตัว Limited นะครับ หายากครับ บอกเลยครับ เฟืองท้ายก็เป็น Limited นะครับคำว่า Limited ก็คือเฟืองท้าย Limited ด้วย แล้วก็แถมคำว่า Limited ในที่นี้เป็นสีดำนะครับ รถสีดำตัวนี้ก็จะเป็นรหัสตัวถังสีเนี่ยคือรหัสสีก็จะเป็น 209 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์สำหรับช่องรถลักรถสวยด้วยนะครับ คันนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ เสนอขายในราคา 329,000 บาท สนใจพร้อมเป็นเจ้าของนะครับ โทร 0819878765 นะครับ อย่าช้านะครับ อย่าช้านะครับ บอกเลยนะครับ คันนี้ ผมบอกเลยว่า ผมก็คงจะหาไม่ได้นะครับ ถ้าขายคันนี้ไปแล้ว ผมก็คงจะหาสภาพนี้ยากเลยทีเดียวนะครับ มันมีน้อยคันอยู่แล้ว แต่สภาพสวยอย่างนี้ มันไม่ง่ายมากนะครับ บอกเลยครับ มันยากครับ ที่จะเจอสวยๆอย่างนี้ครับ ฝากด้วยด้วยครับสำหรับรถวันนี้นะครับ คือ TOYOTA SportRider นะครับ เสือดำ D4D 3,000 Common Rail Limited นะครับ Limited สีดำ ดุดัน นะครับ สวยงามมากนะครับน็อตไม่เคยแกะน็อตไม่เคยหยับ ไมล์192,000 โลนะครับ รถมือเดียวนะครับ มือเดียวจริงๆ มาดูที่เล่มได้ครับ พร้อมปรึกษาโทรกันมานะครับ อยากเป็นเจ้าของ 0819878765 ในราคา 329,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ สำหรับช่องรถสวยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวดูกันรอบอีกทีนะครับ แล้วก็ขอปิดรายการเท่านี้นะครับผม สติ๊กเกอร์เดิมๆเลย สวยจริงๆ เอานะครับ โอเคครับ ลากันตรงนี้นะครับสำหรับ TOYOTA SportRider นะครับ ปี 2003 3,000 Common Rail นะครับ สีดำ Limited นะครับ หายากมาก หายากทั้งรถ ที่ด้วยสีแล้วก็ด้วยความสวยด้วยความเดิมของรถคันนี้ เลยเป็นอะไรที่หายาก 2 เท่าเลยนะครับ รีบมาเป็นเจ้าของกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ใน ช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับ 0819878765 นะครับ 329,000 บาทนะครับ รีบโทรกันมาเลยครับ ขอบคุณมากครับผม